สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อทิตาคลินิกเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกคนไข้ค่ะหลังจากที่ร้อยไหมไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกแบบว่าหน้ายกมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบว่า ไม่เจ็บเลยแล้วก็คุณหมอทำเร็วมากค่ะคุณหมอเก่งมากค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องใบหน้าที่เอียงอะค่ะคือข้างไม่เท่ากันนะคะแล้วคุณหมอก็แก้ปัญหานี้ได้แบบตรงจุดมากค่ะประทับใจมากค่ะ
ให้ดูจากรูปก่อนทำนะคะหน้าข้างนี้คนไข้จะค่อนข้างอ้วนเลยนะคะแล้วก็เนื้อเยอะ
แก้มเยอะ
ตอนนี้หลังจากที่ทำเสร็จเห็นไหมคะว่าหน้าของคนไข้ค่ะจะกระชับแล้วก็เรียวเข้ารูปขึ้นซึ่งจุดเด่นของอทิตาคลินิกก็คือร้อยไหมไปแล้วเนี่ยหน้ายกเลยไม่บวมหลังทำโหนกแก้มไม่สูงเราร้อยไหมลดโหนกด้วยนะคะซึ่งจะแตกต่างจากที่คลินิกอื่นชัดเจนรวมถึงเทคนิคที่หมอใช้ค่ะก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะของอทิตาคลินิกเพราะว่าตัวหมอเองเนี่ยได้รับเชิญเป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการร้อยไหมปรับแต่งใบหน้าจากบริษัทยาหลายๆบริษัทเลยทีเดียวแล้วก็รวบรวมความรู้แล้วก็ประสบการณ์ค่ะเพื่อปรับแต่งให้เข้ากับคนไข้นะคะแต่ละเคสนะคะก็คือเคส by เคสเราจะออกแบบแล้วก็แก้ปัญหาเคสต่อเคสให้คนไข้มีใบหน้าที่ดูดีแล้วก็ เข้ารูปขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาแบบตรงจุดค่ะและที่สำคัญไม่เจ็บด้วยใช่ไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็คุณหมอทำแป๊บเดียวเองค่ะเก่งมากคุณหมอเก่งมากค่ะ
ค่ะใครที่กำลังกลัวนะคะก็เปิดใจนะคะแล้วก็ดูรีวิวของหมอก่อนนะคะเพราะว่าไหมที่เราใช้เนี่ยเป็นไหมพรีเมียมนะคะแล้วก็ไม่กระตุ้นไม่ทำให้เกิดผังผืดค่ะ เน้นเลยนะคะว่าไม่ทำให้เกิดผังผืดตัวไหมจะเพิ่มการสร้างคอลลาเจนค่ะแล้วก็เทคนิคที่เราทำนะคะไม่ทำให้เกิดการอักเสบในใบหน้าไม่ทำให้เกิดแผลในใบหน้าหลังทำไม่บวม ยกกระชับในทันทีอันนี้คือย้ำนะคะการร้อยไหมที่ถูกต้องถ้าใบหน้ามันยกมันจะยกเลยหลังทำแต่ถ้ามันไม่ยกส่วนใหญ่มันจะแทบไม่ยกแล้วตามปกตินะคะมันจะต้องยกกระชับเลยแล้วก็หน้าจะ firm เข้ารูปจากการสร้างคอลลาเจนที่มากขึ้นหลังจากนี้ไปอีก หนึ่งถึงสอง เดือนจะเกิดการสร้างคอลลาเจนที่มากขึ้นทำให้หน้าค่ะดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้น ใครที่กำลังสนใจนะคะก็ลองดูรีวิวก่อนนะคะเพราะว่ารีวิวของเราเนี่ยเป็นคนไข้จริงทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากบอกเพื่อนๆไหมคะว่าการร้อยไหมเนี่ยมันไม่เจ็บ
ค่ะการร้อยไหมค่ะไม่เจ็บเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะคุณหมอทำเร็วมากค่ะแป๊บเดียวยังไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ
ค่ะใครที่กำลังกลัวหายกลัวเลยนะคะวันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ